สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เป็นฉบับวันอังคารที่ 9 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ให้ชื่อว่า 1 ปีเศรษฐา ทัวร์ถี่แต้มไม่ขึ้นเริ่มเจอคำถามเอื้อประโยชน์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ กรองสถานการณ์บอกว่า ต้องเรียกว่าเป็นการสวมบทหน่วยกล้าตายนะครับ กับการที่นายวรชัยเหมะซึ่งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี เคยเป็นสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยมาก่อนวรชัยเนี่ยออกมาวิพากษ์การทำงานของนายเศรษฐาทวีสิน ตลอดระยะเวลา1 ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีวรชัยมีการติติงเรื่องการลงพื้นที่แบบตะบี้ตะบันของนายเศรษฐาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้คำแนะนำว่าให้กลับมานั่งทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อตรวจการบ้านกับสิ่งที่ตัวเองลงไปดูเอาไว้บ้างวรชัยซึ่งเป็นแกนนำเสื้อแดง ยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยอาจจะไประคายหูนายกรัฐมนตรีแต่อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นของคนที่เป็นมิตรนะครับวรชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมพูดมานี้ ในฐานะที่ผมเป็นคนในบ้าน เอาละบางอย่างอาจจะระคายหูไปบ้างแต่อยากให้รู้ ว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยคือความเห็นของคนที่เป็นมิตรนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่ผมต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าได้ ปากท้องของประชาชนก็จะได้กินอิ่ม ให้พรรคเพื่อไทยของเราเนี่ยได้กลับมาเป็นที่นิยมชมชอบใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจหรอกครับ วันนี้ขอเป็นยาขมบอกปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนให้ถึงนายกรัฐมนตรี เมื่อท่านทราบปัญหาก็ถือว่าผมเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะครับ นี่เป็นคำพูดคำจาของนายวรชัยเหมะ มีการตีความกัน มีการมองไปถึงเจตนา ของนายวรชัยในคราวนี้ ตกลงเจตนาคืออะไรหวังดีใช่ไหมหรือมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับวรชัยเป็นนักการเมืองในองคาพยพของพิชิตชื่นบานซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่คอยดูแลกันในหลายๆเรื่อง ตอนนี้พิชิตไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรแล้วนะครับ นับตั้งแต่เกิดเรื่องคุณสมบัติขึ้นมา ทำให้วรชัยแล้วก็นักการเมืองอีกหลายๆคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่าขาลอยคือไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ท่าทีของวรชัยเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการออกมาแสดงตัวตนหรือเปล่า หรือว่าต้องการเรียกร้องเพื่อให้ได้รับการดูแลเอาใจใส่ใช่หรือไม่ใช่ แต่เอาละครับ ไม่ว่าวรชัยจะมีเจตนาอย่างไรแต่สิ่งที่วรชัยพูดเนี่ย มันกลับตรงใจกับคนหลายๆคนในพรรคเพื่อไทยในขณะนี้นะครับเพราะมีการมองกันว่าการทำงานการเมืองของเศรษฐาทวีสินตลอด1ปีมานี้เนี่ยไม่ work ครับ โดยเฉพาะเรื่องการลงพื้นที่แม้ว่าจะลงแบบถี่ยิบก็จริงแต่ดูเหมือนจะเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ จนมีการแซวกันว่านี่มันไม่ใช่ทัวร์นกขมิ้นเหมือนกับสมัยนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่มันเป็นทัวร์ชะโงกนะครับเพราะว่านายเศรษฐาเนี่ยใช้เวลาแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดค่อนข้างเร็ว จนโดนตั้งคำถามว่าแล้วจะได้รับข้อมูลครบถ้วนหรือครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการติดตามการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีหรือเปล่าว่าได้ผลสัมฤทธิ์ขนาดไหนนับตั้งแต่วันที่ก้าวเท้าไปเหยียบพื้นที่แต่ละจุดแต่ละจุด การสัมผัสกับชาวบ้าน การอยู่กับชาวบ้าน มีเวลาแค่น้อยนิดเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่การเตรียมงานเพื่อรอรับในเศรษฐาแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยบางครั้งต้องใช้เวลาหลายวัน เรื่องการ ที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ แล้วอ้างว่าไปรับฟังปัญหาเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่การลงพื้นที่ไปปุ๊บไปแบบรวดเร็วเน้นปริมาณเนี่ยมันจะได้ผลขนาดไหนนี่เป็นคำถามที่สังคมเนี่ยถามกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มัน work จริงทำไมล่ะครับทำไมคะแนนนิยมของนายเศรษฐาทำไมคะแนนนิยมของรัฐบาลไม่ว่าจะสำรวจกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมีแต่ได้รับคะแนนนิยมน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆน้อยกว่าพรรคก้าวไกลแทบทุกครั้งทั้งที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับในแง่ผลงานรัฐบาลตรงนี้ ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดๆเลยนะครับว่าจะเอาอะไรมาพูดได้อย่างเต็มปากว่าผลงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมาจากกึ๋นของคณะรัฐมนตรีชุดนี้มีไหมครับ แน่นอนแล้วครับ อาจจะมีงานหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งสำคัญคือยังไม่มีอะไรที่ประชาชนโดนใจเลยแล้วก็รู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยแตกต่างหรือว่าดีกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วไม่มีเลย นโยบายเรือธงอย่างโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ตอนนี้ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าลูกผีลูกคนอยู่เลยนะครับ แม้ว่าล่าสุดคนอย่างนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย จะออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง ย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่ง ว่าไตรมาส 4 เงินถึงมือประชาชนแน่นอนก็ตาม แต่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยประชาชนก็ยังต้องลุ้นกันอยู่เลยนะครับว่าสุดท้ายจะได้อย่างที่พูดหรือเปล่า เพราะดูแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาทางข้อกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งสภาวะแบบนี้ยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นจากรัฐบาล และไม่เพียงเท่านั้นครับ ตลอด1ปีมานี้เนี่ย นายเศรษฐาเองก็เริ่มถูกตั้งข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนของตัวนายเศรษฐาเอง ก็ดูเถอะครับ นโยบายและมาตรการต่างๆที่ออกมาทั้ง เรื่องของที่ดิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ออกมาในนามของรัฐบาลนะครับแต่กลับถูกมองว่าไปเกี่ยวพันกับผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่าเพราะนายเศรษฐาคือคนที่เคยเป็นพ่อค้าบ้านมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนด ระยะเวลาของทรัพย์อิงสิทธิ์จากปัจจุบัน30 ปีตามมาตรา 4 ของพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์พุทธศักราช 2562 ก็จะแก้ไขเป็นไม่เกิน 99 ปีจาก 30 ปีเป็น 99 ปี หรืออย่างการให้คนต่างด้าวเนี่ยสามารถถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดจากเดิมไม่เกิน49%จะขยับให้เป็นไม่เกิน75%เป็นต้น เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ในสภาผู้แทนราษฎร นายสุพนัส มีนชัยนันท์สสกทมพรรคก้าวไกล ได้ตั้งกระทู้ถามแล้วก็มีการอภิปรายบางช่วงบางตอน สุพนัสบอกว่าอย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับต่างชาติถือครองคอนโดมิเนียมทั้งประเทศมีอยู่แค่16%เท่านั้น มีเพียงบางโครงการที่ถือครองได้ถึง49%แต่ส่วนใหญ่แล้วถือครองไม่ถึงหรอกครับ เราจะแก้จาก49%เป็น75%ทำไมครับท่านกำลังเอาความเสี่ยงของประเทศไปแลกเพื่อที่จะช่วยโครงการบางโครงการให้ขายออกใช่หรือไม่ใช่ และคำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์99 ปีเนี่ยมันต่างอะไรกับการเช่า99 ปีแล้วทำไมต้อง99 ปีครับ นี่แหละครับสุพนัสอภิปรายไว้อย่างนี้ หรือถ้าหากว่าเราย้อนไปก่อนหน้านี้ ที่คณะรัฐมนตรีมีมติปรับปรุงมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับผู้อยู่อาศัยด้วยการลดค่าจดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์จากเดิม2%เหลือเพียง0.01% ซึ่งมีราคาซื้อและก็ราคาประเมินทุนทรัพย์ต้องไม่เกิน7ล้านบาทจากเดิม3ล้านบาทขยับขึ้นไปนะครับ มาตรการนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกัน ว่าเป็นการเอื้อให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นอาชีพเดิมของนายเศรษฐาทวีสินหรือไม่ นี่แหละครับกลองสถานการณ์บอกว่า1ปีของเศรษฐาเนี่ยนะครับ นอกจากจะเบ่งผลงานไม่ออกแล้วเนี่ย ตัวผู้นำเองกลับโดนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่แค่1ปีเท่านั้นนะครับ